เฉลยทักษะภาษา หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ข้อ เก้า ค่ะ ทำกันแล้วใช่ไหมคะ ใครที่ยังไม่ทำ นักเรียนกลับไปอ่านเนื้อเรื่อง และตอบคำถามให้เรียบร้อยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ทั้งหมด พร้อม เล็ง ยิง ข้อความดังกล่าวสั่งการให้ทำอะไร และมีวัตถุประสงค์อะไรที่ทำเช่นนั้น วาดภาพอุปกรณ์ประกอบการตอบคำถาม ข้อความนี้นะคะ อยู่ย่อหน้าแรกเลย ในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เป็นข้อความที่พี่เอก ซึ่งเป็นผู้นำค่ายกิจกรรมพูด สั่งการให้เด็กๆ ทั้งหญิง ทั้งชาย ยิงกระสุนดินเหนียว มีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการสั่งปลูกป่าอีกวิธีหนึ่ง เพราะบางพื้นที่ไม่เหมาะที่จะให้คนไปปลูกด้วยตนเอง จะใช้วิธียิงกระสุนดินไปยังพื้นที่ที่ต้องการ สี่ จากเรื่อง นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ กับการปฏิบัติตนในการเดินป่า และมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมเพื่อความปลอดภัย นักเรียนอ่านเรื่องแล้ว จะพบว่าในเนื้อเรื่อง ผู้นำค่ายให้เด็กๆ ได้พันขา ได้ปฏิบัติกิจกรรมอื่นๆมากมาย นักเรียนเห็นด้วยไหมคะ ข้อนี้เห็นด้วย เพราะการเดินป่าต้องคำนึงถึงความปลอดภัย เราจึงต้องมีระเบียบวินัย เชื่อฟังผู้นำ ไม่เดินออกนอกทาง เพราะจะไปเหยียบตัวอ่อนของพืช หรือสัตว์ต่างๆได้ค่ะ ห้า เขียนชื่อพืชและสัตว์ที่มีในเรื่อง พร้อมบอกประโยชน์ของพืชและสัตว์เหล่านั้น ตารางซ้ายมือให้นักเรียนเขียนชื่อพืชและสัตว์ ส่วนด้านขวาให้นักเรียนเขียนประโยชน์นะคะ เรามาดูชื่อพืชและชื่อสัตว์กันเลยค่ะ มด แมลง หนอน ปลวก ประโยชน์ของสัตว์เหล่านี้ คือ มีผลต่อระบบนิเวศค่ะ แน่นอนว่ามีประโยชน์ก็ต้องมีโทษ โทษ คือทำลายบ้านเรือน นก ช่วยย่อยสลายเนื้อต้นไม้ที่หักโค่นให้กลายเป็นดิน ช่วยแพร่พันธุ์พืช นี่แหละคือปัญหา ถ้ามีใครยิงพ่อนกตาย ก็เท่ากับฆ่านกทั้งครอบครัวเลยแหละ ข้อความนี้กล่าวถึงนกอะไร และนกชนิดนี้มีวิถีชีวิตอย่างไร กล่าวถึงนกเงือกกรามช้าง ซึ่งเป็นนกขนาดใหญ่ ลำตัวสีดำ ปลายหางสีขาว จะงอยปากใหญ่ มีถุงหนังใต้คอ อาศัยอยู่บนคบไม้สูงรังเป็นโพรงขนาดใหญ่ เหตุที่เขาพูดเช่นนั้นก็คือ พ่อนกก็จะเอาดินมาปิดรัง แม่นกจะไม่ออกมาเลย จนกว่าลูกนกโตพร้อมจะบินได้ พ่อนกจึงต้องทำงานหนัก คือ ต้องหาอาหารให้ทั้งแม่และลูก เจ็ด ทำไมข้าวฟ่างจึงบอกว่า ข้าวฟ่างจะเลี้ยงนก และวางแผนการเลี้ยงนกไว้อย่างไร ข้าวฟ่างซื้ออาหารนกมาหว่านให้นกกินกลางลานบ้าน ที่หน้าบ้าน ข้าวฟ่างจะตั้งอ่างดิน ใส่น้ำไว้ให้นกมาอาบและกิน แปด บทร้อยกรองต่อไปนี้กล่าวถึงอะไร และนักเรียนเห็นด้วยกับความหมายของบทร้อยกรองต่อไปนี้หรือไม่ เพราะเหตุใด เห็นด้วย เพราะธรรมชาติมีประโยชน์มากมาย ถ้าป่าไม้อุดมสมบูรณ์ สัตว์ป่าก็จะได้ใช้เป็นที่อยู่อาศัย หากเราไม่ทำลายป่า ทำลายสัตว์ป่า ก็จะช่วยให้มีธรรมชาติที่ยั่งยืนต่อไป เก้า บทอ่านเสริม โลกแสนสวย ชีวิตแสนสุข ให้ข้อคิดแก่นักเรียนในเรื่องใดบ้าง เรื่องแรก เมื่อมนุษย์เคยทำลายธรรมชาติ จึงเป็นหน้าที่ของมนุษย์เท่านั้น ที่จะช่วยฟื้นฟูธรรมชาติให้กลับคืน และร่วมมือกันอนุรักษ์ธรรมชาติให้คงอยู่ต่อไป สอง สัตว์ทุกชนิด แม้จะตัวเล็กนิดเดียว หรือมีขนาดใหญ่ ต่างก็มีประโยชน์ และมีคุณค่าต่อโลก เช่นเดียวกับมนุษย์ เราจึงไม่ควรทำลายชีวิตของพวกมัน เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ตอบถูกใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย เพราะคำตอบอยู่ในเนื้อเรื่อง ในเนื้อเรื่องมีคำตอบให้นักเรียนค้นหา สนุกเลยทีเดียวค่ะ และในวันนี้คุณครูมีรางวัลสำหรับคนเก่งให้ด้วยค่ะ น่าทานใช่ไหมคะ มีทั้งของคาวและของหวานค่ะ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยให้มิดชิด และหมั่นล้างมือบ่อยๆ พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ